ก็ต้องขอกราบสวัสดีแล้วก็ขอขอกราบขอโทษนะครับ ขอโทษทุกคนนะครับที่ผมไม่ค่อยลงคลิปเลย เพราะว่าผมไม่สามารถนะครับ เพราะว่าช่วงนี้ผมอ่านหนังสือ ผมจะสอบในวันจันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์ทุยผม <laughs> คือผมจะสอบในวันจันทร์นะครับ ยาวๆไปนะครับ จนถึงสัปดาห์หน้า ซึ่งถ้าผ่านสัปดาห์หน้านี้ไปแล้วผมก็จะว่างนะครับ ก็ขอให้รอช่วงนั้นนะครับ ผมถึงจะลงคลิปรัวๆนะครับ แล้วผมก็รู้สึกว่าผมจะมีแผนในการทำคลิปเกมเกม Stardew Valley นะครับ Stardew Valley เป็นเกมปลูกผักนะครับ แนว Harvest Moon ในเกมในคอมนะครับ ก็จะได้เปลี่ยนบรรยากาศจากเกมเศรษฐีมากนะครับ เพราะว่าบางคนก็บอกว่าพี่ไหนแค่แต่เกมสีสีสีเทนะ พี่แค่แต่เกมสีเทนะ ผมก็เลย ผมก็เลยนะฮะทำรูปภาพนี้ออกมาเพื่อประชดคนดูนะฮะ คือจริงๆนะ คือหลายคนบอกให้ผมเลิกสักทีเถอะเกมเศรษฐีนะ อ่านเอาเองเลยนะฮะ เดี๋ยวผมพากย์เสียงให้ กูจะลงเกมอะไรก็ได้ แต่มึงลงแต่เกมเศรษฐีไม่ได้ <laughs> อะไรประมาณนี้นะครับ จริงๆนะ มีแต่น้องมาบอกว่า พี่ครับผมเบื่อแล้วเกมเศรษฐีนะลงเยอะจัง แล้วมันก็แล้วมันก็มีบางคนบอกว่า พี่ครับลงเกมเศรษฐีบ่อยๆนะ ผมชอบมากๆเลย คือจะให้ผมเชื่อใครล่ะครับ โอเคก็ประมาณนี้นะ ผมจะมาทำคลิปสั้นๆ แล้วก็รีบๆลงนะครับ เป็นคลิปแถลงอีกแล้วนะครับว่าผมไม่ว่าง โอเค คราวนี้เป็นอีเวนต์การ์ดนะครับ แล้วก็มีการ์ดนางเอกของเราก็คือการ์ดเลขา อืม การ์ดเลขานะครับ ซึ่งมีความสามารถดีมากเลยครับ เป็นความสามารถเดียวกับ อ่า Dark Cipher นะครับ ก็คือว่ามีโอกาส สามสิบเปอร์เซ็นต์ ในการทอย double นะครับ แล้วก็เมื่อบิน หู เมื่อบิน เอ้ย ไม่ใช่ เมื่อทอยได้ double สามครั้ง จะมีโอกาส แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะบินนะครับ หรือว่าเมื่อผ่านตาที่หกไปแล้วจะกลายเป็น เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็มันดีมากๆครับ มันดีนะ มันดี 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 อ่า มีเลขาสาวแบบธรรมดาด้วยนะครับ แบบ เฮ้ย ผมชอบแบบธรรมดามากกว่า เฮ้ย ไม่ใช่ ชอบแบบ ชอบแบบถูกปลุกมากกว่านะครับ มันดูมี อ่า มันดูมีสัดส่วน มีน้ำ มีนวล <laughs> อะไรประมาณนั้นนะครับ <laughs> โอเค อันนี้ความสามารถเดียวกันแต่ว่าเปอร์เซ็นต์จะน้อยกว่า โอเค งั้นควรจะหาให้ได้การ์ดเลขายุนอานะครับ แต่ว่าประเด็นคือผมขอพูดตามตรงเลยนะ ถึงผมจะไม่ได้ทำคลิปเกมเศรษฐีแต่ว่าผมก็ดูอีเวนต์อยู่ว่าว่ามันมีอะไรนะครับ ซึ่งผมไม่ถูกใจอีเวนต์ที่ผ่านมานี้สักอีเวนต์เลย ผมไม่ได้เล่นเลยสักอีเวนต์เพราะว่า จี เอ็ม ทำอะไรเอาอะไรมาคิดวะ ไม่รู้ไม่รู้ ไม่รู้อ่ะ <laughs> ผมรู้แต่ว่ามัน มันไม่คุ้มอ่ะ มันไม่คุ้มที่ผมจะไปเสี่ยงอะไรหลายๆอย่างเพื่อเอามันอ่ะ อ่ะ โอเค ถ้ามีของดองก็เปิดเปิดไปไม่ได้ ไม่ได้สนใจอะไรมาก แต่ตอนนี้ของดองหมดแล้ว ที่ต้องเสียก็คือเพชรกับคริสตัล ซึ่ง อ่า ทองด้วย ซึ่งผมไม่เอาหรอก ผมไม่เอาหรอก มาไร้สาระนะครับ โอเค วิธีการหานะครับ ก็คือว่า อ่าเราจะสะเราจะหาการ์ดอมยิ้มนะครับ เอามาแลก ถ้าเอา สิบ อันมาแลกมันจะได้การ์ด White Day ซึ่งสามารถเอาไปรวมกับการ์ดอะไรก็ได้ ห้า ตัวในอีเวนต์นะครับ เพื่อให้กลายเป็นการ์ด S บวกนะครับ งงไหม สมมติมีไวลิส S ใช่ไหม แล้วก็เอาไอ้เนี่ยไปรวมกับไวลิสจะกลายเป็นไวลิส S บวกนะครับ แบบธรรมดานะ หรือมียุนอาก็เอามารวมกับไอ้การ์ดลูกอมเนี่ย ก็จะกลายเป็นยุนอา S บวกนะครับ ส่วนการ์ดลูกอมก็เหมือนกับปีก Dark นะครับ ปีก Dark หรือปีก White วะ ที่จะทำให้เมื่อรวมกับการ์ด S อะไรก็ได้ ห้า ใบนะครับ มันก็จะกลายเป็นการ์ดที่ถูกปลุกนะครับ โอเค ซึ่งมันต้องใช้วัตถุดิบ สิบห้า อัน ซึ่งถือว่าเยอะน่าดูนะครับ แต่ประเด็นคือผมอยากได้ยุนอาใช่ไหม ถ้าอยากได้ยุนอาเราก็ต้องเปิดจากตรงนี้นะครับ สุ่ม R สมมติถ้าเราเปิดจากตรงนี้ใช่ไหม มันจะเป็นการสุ่มว่าเราจะได้การ์ดอะไรใน ห้า ใบนั้นนะครับ ห้า ใบนั้นมีอะไรมั่งนะครับ ก็เท่าที่ผมจำได้จะมีไวอลิส อ่า แล้วก็ยุนอา แล้วก็ซารี่ โคนี่ บาวนะครับ ซึ่งการ์ดสามตัวนั้นเอามาทำไมวะ <laughs> ไม่เข้าใจ ผมไม่เข้าใจเลยจริงๆนะครับ แต่ว่า เออ ลองดูความสามารถของไอ้สามตัวนั้นดูดีกว่านะครับ ผมว่ามันอาจจะดีก็ได้ หรือว่าเอามาประดับเล่นเฉยๆ ทุกครั้งที่ตกยังเมืองฝ่ายตรงข้ามหลังจากที่จ่ายค่าผ่านทางแล้วจะได้เที่ยวรอบโลก เชี่ย สุดยอด เดินตามจำนวนที่ทอยครั้งแรกคูณสอง อันนี้ไร้สาระ แต่ว่าความสามารถนี้ดีนะ เพราะว่ามีโอกาสบิน สามสิบเปอร์เซ็นต์ อ่ะ ถือว่าดีมากเลยนะ แต่ว่าจะต้องเสียค่าผ่านทางนะครับ จะไม่ได้ละเว้นค่าผ่านทางเหมือนกับที่ก่อนหน้านี้นะครับ โอเค แล้วก็มีเศรษฐีบาวนะครับ เพิ่มค่าผ่านทาง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ อันนี้ก็ธรรมดาแบๆนะครับ ความ ความสามารถที่สองนี่โคตรไร้สาระเลย ทอยได้ double ในตาแรก ไร้สาระ คือเราสามารถซื้อ ซื้อ สองร้อย หรือ สามร้อย บาทจาก อ่า จากหน้าก่อนเข้าเล่นอ่ะ จากล็อบบี้ได้อยู่แล้วอ่ะ ว่าจะให้เราได้ double ตอนครั้งแรกอ่ะ ใช่ไหมล่ะ โอเค sorry นะครับ รับ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของค่าก่อสร้าง ก็ถือว่าดี เพราะว่ามันถือว่าเป็นออฟที่รับค่าก่อ ก่อสร้างเมื่อตกที่ตัวเองที่เยอะที่สุดอะ แล้วก็ความสามารถที่สองก็สลายการป้องกันก็ดีนิดนึงนะครับ แต่ก็ไม่ดีมาก <laughs> นะครับ สรุปก็คือไม่มีอะไรดีหรอก <laughs> อย่าไปสนใจเลย ถึงไอ้ซุปตาโคนี่บิน สามสิบเปอร์เซ็นต์ จะดีแต่ว่ามันก็ต้องเสียค่าผ่านทางอะ ซึ่งมันเอาแบบไม่เสียค่าผ่านทางดีกว่าใช่ไหม ใช่ไหม ใช่ไหม แต่ก็มีไว้ก็ดีนะครับ โอ้ ตัวนี้จี้เต็มแล้วเหรอ เอเวนจี้เมื่อกี้ทำให้ผมเสีย ไม่ ไม่เลย ผมไม่ได้เสียอะไรเลย <laughs> ผมสุ่มนิดๆหน่อยๆอ่ะผมก็ได้จี้อันนี้มาแต่ว่า ไร้สาระผมไม่หาหรอก เนาะใช่ไหม อีกอย่างผมไม่มีผมไม่มีเวลาด้วยนะครับโอเควิธีการหาไอ้ลูกกวาดนะ รู้สึกว่าผมจะโอเคผมได้อมยิ้มมาแล้ว พอได้อมยิ้มมาแล้วใช่ไหม มันก็จะมีบอกตรงนี้ว่าหนึ่งอันนะครับตอนนี้ผมยังไม่กดรับ โอเคก็สุ่มไปเรื่อยๆเพื่อให้ได้อมยิ้มแล้วก็เอามาแลกการ์ดพวกนี้นะครับซึ่ง ผมไม่เล่นได้ไหมอ่ะผมรู้สึกว่ามันไร้สาระ คือผม ดูจาก feedback คือผมสุ่มไปแล้วผมก็ไม่ได้อะไรเลยนะครับ ผมไม่ได้อะไรเลยได้แต่แพ็กมาม่าอะไรประมาณนั้นนะครับ โอเค อืมลองหน่อยก็ได้อะเฮ้ยมันสิบเพชรว่ะ สุ่มห้าครั้งแล้วกันให้ท่านผู้ชมดู <laughs> คือแล้วผมจะไปอ่านหนังสือต่อไม่ใช่หรอกคือวันเนี้ย ตอนนี้ประมาณสามทุ่มแล้วผมไม่ไหวแล้วผมจะกลับไปนอนแล้วนะครับ ผมเหนื่อยเฮ้ยได้ของดีอยู่นี่ แต่ประเด็นคือมันสิบเพชรไง โอเคอมยิ้ม คิดซะว่าไออมยิ้มเนี่ยคิดซะว่ามันมันเป็นการ์ดเงาแล้วกันเอาเพชรไปแลกกับการ์ดเงา <laughs> เพื่อเอาไปอัพนะครับ ยังไงผมก็ไม่เล่นอยู่แล้วอีเวนต์นี้เพราะผมไม่มีทองนะครับ ผมเสียใจกับซามูไรเลน่ามากที่ไม่แจกทองให้กับผมนะครับ ผมตอนนี้ผมยังไม่ได้ซามูไรเลน่าด้วยซ้ำเพราะว่าผมไม่ได้หานะครับ ความจริงเออเออไม่ใช่ไม่ได้หาผมหาหมดตัวแต่ผมหาไม่ได้นะครับ แต่แบบแปลนสามหลังอ่ะอันนั้นแหละที่ผมไม่ได้หาจริงๆโอเคเพชรพันหนึ่งยังมีเมื่อกี้ทำไมรูปมันแปลกๆวะ เครื่องกำเนิดหลุมดำ จะเอาอ่ะ เครื่องกำเนิดเออจี้เข็มกลัด โอเคไม่ได้อมยิ้มอ่ะมีโอกาสได้ยากผมสุ่มไปร้อยเพชรแล้วมั้งเจ็ดร้อยแปดสิบสองผมสุ่มไปประมาณร้อยห้าสิบเพชรนะครับได้อมยิ้มมาสองอันถือว่าได้น้อยมาก ก็บางคนก็บอกว่าทำไมได้น้อยจังเลยก็มีวิธีหาอีกวิธีหนึ่งก็คือ ใช้สองร้อยคิตตันในการเปิดหาจากตรงนี้นะครับขวาล่างแต่ว่าผมไม่มีคิตตัน อย่างที่บอกนะครับสรุปก็คือ พอเลิกอีเวนต์นี้นะครับ โอเคอย่างนั้นก็มี อีเวนต์การอัพการ์ดนะครับผมจะอัพการ์ดนี้ให้เต็มแล้วกัน โอเค ได้การ์ดลูกพ่อโอเค ทาดาโอเคนะครับ โอเคสำหรับเกม White Day เอ้ยเออตอนนี้ผมมี Whitelist อัพเต็มแล้วนี่หว่า สำหรับเกม White Day ว่าสั้น สำหรับเกม Stardew Valley นะครับถ้าใครอยากให้ผม cast ก็บอกกันได้นะครับผมก็จะ cast ให้ดูนะครับถ้าอยากให้ cast นะครับแต่ว่าถึงไม่บอกผมก็จะ cast นะครับถ้าผมอยาก cast แต่ถ้าผมไม่มีไม่มีเวลาผมก็ไม่ cast นะครับ อยู่มหาวะอยู่มหาวิทยาลัย อยู่มหาวิทยาลัยแล้วมันไม่มีเวลาหรอกครับเวลามันเหลือน้อยมากๆเลยนะครับโอเคครับสำหรับวันนี้ก็ขอจบกันแค่นี้ก่อนนะครับ ขอโทษจริงๆขอโทษจริงๆที่ผมไม่ได้เปิดอะไรให้ดูนะครับก็ อ่าสามารถเปิดได้จากแพ็กการ์ดด้วยผมลืมบอก คือการ์ดผมเต็มด้วยนะครับผมก็เลยไม่เปิดให้ดูนะครับโอเค bye ครับ จบง่ายๆงี้เลยโอเค bye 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 นะครับ